ครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับพบกับรายการบอกเล่า เก้าสิบ กับสมาคมผู้สื่อข่าวและสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทยนะครับวันนี้เราจะพูดถึงในประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของบทบาทกองการวิปัสสนาธุระแห่งประเทศไทย กับการเผยแผ่พุทธศาสนานะครับซึ่งแขกรับเชิญวันนี้เรากราบนมัสการนิมนต์พระครูธรรมธรสัมพันธ์ ถิรธัมโม ซึ่งท่านเป็นเลขาธิการกองการวิปัสสนาธุระแห่งประเทศไทย นอกจากนี้ท่านยังมีตำแหน่งเป็นเจ้าวาดวัดจันทร์สุขอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีครับกราบสวัสดีการคุณเจ้าครับ
ขอขอเจริญพร ขอเจริญพร
ครับแขกอีกท่านหนึ่งของเรานะครับของรายการก็คือท่านดอกเตอร์รักสยาม นามานุภาพนะครับนายกสมาคมเปรียญธรรมเก้าประโยคกรรมการบริหารกองการวิปัสสนาธุระแห่งประเทศไทยนะครับสวัสดีครับท่านนายกครับ ครับผมวันนี้เรามาพูดคุยกันบทบาทในเรื่องของ กองการวิปัสสนาธุระแห่งประเทศไทยซึ่ง เราต้องมาถาม คุณ ในฐานะท่านเป็นเลขานะครับว่ามันมีความเป็นมาอย่างไรนะครับการนมัสการพระคุณเจ้าครับมันมีความเป็นมาอย่างไรเรื่องนี้ครับท่านครับ
ก็ขอถวายความเคารพ พระเดชพระคุณหลวงพ่ออดีตผู้อำนวยการใหญ่สมเด็จพระพุทธาจารย์อาจอาสภมหาเถระ
ครับ
ที่เป็นอดีตและก็ขอถวายความเคารพพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมปัญญาบดีผู้เป็นผู้อำนวยการใหญ่องค์ปัจจุบันและก็ขอถวายความเคารพพระวิปัสสนาจารย์พระวิปัสสนาจารย์พระเถรานุเถระกองการวิปัสสนาธุระทุกท่าน ด้วยความเคารพอย่างยิ่งนะครับ วันนี้ ก็ผมได้ รับนิมนต์มาเพื่อ ที่จะได้ ส่งข่าวส่งเสียง บอกกล่าวไปยัง พระเถรานุเถระผู้เป็นคณะกรรมการบริหารกองการวิปัสสนาธุระแห่งประเทศไทย
ครับ
กองการวิปัสสนาธุระแห่งประเทศไทยนี้ พระเดชพระคุณเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์อาจอาสภมหาเถระ อดีตผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช อดีตสังฆมนตรีว่าการองค์การปกครองแห่งคณะสงฆ์ไทยอดีตเจ้าวาดวัดมหาธาตุ อดีตสภานายกมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยอดีตผู้อำนวยการใหญ่ฝ่ายวิปัสสนาธุระ ได้ริเริ่มจัดตั้งกองการวิปัสสนาธุระขึ้นมาเพื่อขับเคลื่อนงาน ด้าน วิปัสสนาธุระของคณะสงฆ์ไทยมาเป็นเวลาช้านานแล้วเจริญพร
อืมกี่ปีแล้วครับ
เริ่มต้น มานานแล้วนะ
ครับพระคุณเจ้า
ในในรายละเอียดเนี่ยความจำเนี่ยก็ต้องยกให้ท่านดร.รักสยาม นามานุภาพ
ได้ครับท่าน
เพราะว่าเป็นกรรมการบริหาร
อ๋อ
เป็นเลขาหลวงพ่อโดยตรง
อืมอ่ะ
เป็นคนทำงานโดยตรง
ครับท่านอ่ะท่านดรสยามครับวันนี้เจ้าว่าท่านบอกว่าท่านรู้เรื่องดีเป็นยังไงไม่มีความเป็นมาอย่างไงในเรื่องนี้ขออนุญาตนำเสนอให้ท่านประชาชน
ครับ ครับ ก็ย้อนไปถึงก่อนพศสอง พันสี่ร้อยเก้าสิบหก
อืม
นะครับ หลวงพ่อสมเด็จพระพุทธาจารย์อาจอาสภมหาเถระ ซึ่งขณะนั้นดำรงสมณศักดิ์ที่พระพิมลธรรมนะครับ
ครับ
ท่านได้ส่งพระสงฆ์จากประเทศไทยเนี่ยไปศึกษาวิชาวิปัสสนากรรมฐานที่ประเทศพม่า
ครับ
ก็เนื่องจากว่าช่วงนั้นการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานในประเทศไทยนะครับ อาจจะมีการขาดตอนบ้างนะครับท่านก็เลยมีดำริส่งพระสงฆ์นะครับไปศึกษาที่พม่า
ครับ
โดยเฉพาะหนึ่งในนั้นก็คือหลวงพ่อพระมหาโชฎกญาณสิทธินะครับ
ครับ
ซึ่งต่อมาก็คือพระธรรมธีรราชมหามุนี
ครับ
เปรียญธรรมเก้าประโยค
ครับ
ไปศึกษาวิชาวิปัสสนากรรมฐานที่สำนักศาสนยิสาประเทศพม่า
ครับ
นะครับ หลังจากศึกษาเข้าใจแล้วก็ได้กลับมาสนองงานที่วัดมหาธาตุ คือหลวงพ่อเป็นอดีตเจ้าวาดวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์
ครับ
นะครับ แล้วก็กลับมาที่วัดมหาธาตุ แล้วมาเริ่มการสอนวิปัสสนากรรมฐานนะครับ ซึ่งได้ไปเล่าเรียนมานะครับจากสำนักศาสนยิสาประเทศพม่าเนี่ยนะครับ
อืมครับ
กลับมาสอนวิปัสสนากรรมฐานที่พระอุโบสถวัดมหาธาตุนะท่าน
ครับ
ตั้งแต่ปีสองสี่เก้าหกครับ
อืมแล้วทีนี้วัตถุประสงค์ของเอ่อกองการวิปัสสนาธุระแห่งประเทศไทยเนี่ยมีวัตถุประสงค์อะไรบ้างครับในภาพรวมท่านดรสยามครับ
ครับผม ครับตามระเบียบกองการวิปัสสนาธุระแห่งประเทศไทยได้ระบุเอาไว้ชัดเจนนะครับว่า
ครับ
กองการวิปัสสนาธุระแห่งประเทศไทยมีวัตถุประสงค์นะครับประมาณสิบข้อ
ครับแต่ภาพรวมเลยครับท่าน
ถ้าจะขอรบกวนเวลา ภาพรวมก็คือเพื่อส่งเสริมเชิดชูบูชารักษาไว้ซึ่งพระพุทธศาสนา
ครับ
นะครับ ทั้งคันถธุระและวิปัสสนาธุระ
ครับ
พัฒนาจิตใจพุทธบริษัทพุทธบริษัททั้งสี่ในด้านปริยัติปฏิบัติและปฏิเวท
ครับ
ส่งเสริมความสามัคคีส่งเสริมการบำเพ็ญสมณธรรมร่วมกันสำคัญที่สุดก็คือ ส่งเสริมการเผยแผ่พระพุทธศาสนา
อืม
ด้วยวิปัสสนากรรมฐานครับ
ทีนี้ต้องกลับมาเรียนถามท่านพระครูธรรมธรสัมพันธ์เนี่ยนะในฐานะท่านเป็นเลขาเนี่ยในเรื่องการวิปัสสนาเนี่ยนะครับใน ในช่วงนี้ต้องยอมรับว่า ตอนนี้จิตใจประชาชนกำลังว้าวุ่นอยู่ ผมก็อยากเรียนถามหนึ่งว่าตรงนี้ในกระบวนการเนี่ยที่เราจะต้องเผยแผ่ในเรื่องของการสอนวิปัสสนาธุระในเรื่องอย่างเนี้ยเราต้องทำยังไงบ้างครับท่าน
ในตอนนี้คณะสงฆ์โดยโดยสถาบันหลัก จากที่วัดมหาธาตุก็เปิดสอนเป็นคอร์ส สอนวิปัสสนากรรมฐานตามแนวสติปัฏฐานทั้งสี่นี่แหละเป็นคอร์ส
ประกอบด้วยอะไรครับ
คอร์สละสิบห้าวัน
ประกอบด้วยอะไรครับวิปัสสนาทั้งสี่
ทั้งพระสงฆ์
พระสงฆ์
ทั้งพระสงฆ์และคฤหัสถ์
ครับ
โดยเฉพาะเราก็เน้นพระสงฆ์เวลาเราอบรมหลักสูตรพระวิปัสสนาจารย์
ครับ
ทางวัดมหาธาตุโดยกองการวิปัสสนาธุระ ซึ่งหลวงพ่อผู้ผู้อำนวยการใหญ่ก็เป็นเจ้าอาวาสวัดมหาธาตุ
ครับ
ก็ได้ อบรมมาหลายหลักสูตรแล้ว
ครับ
และนอกจากนี้แล้ว ทางวัดมหาธาตุทางมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยก็เอาหลักสูตรนี้ไปสอนพระนิสิตนักศึกษามานานแล้ว
อืม
แล้วก็สอนพระธรรมทูตสายต่างประเทศ
ครับ
ทุกปีทุกปี โดยคณะพระวิปัสสนาจารย์เนี่ยจะได้รับคำสั่งจากผู้อำนวยการจากสภานายกจากอธิการบดี
ครับ
ให้มีหนังสือถึงพระวิปัสสนาจารย์ให้ไปช่วยสอนพระนิสิตนักศึกษา
ครับ
เพื่อให้พระวิปัสสนาจารย์ไปช่วยสอนพระนิสิตนักศึกษาเป็นหลักอ่าเป็นหลักเป็นประจำทุกทุกปี เริ่มจากวันที่สิบเจ็ดถึงวันเดือน ถึงวันที่สามสิบธันวาของทุกปีเจริญพร
ครับ ถ้าเป็นอย่างนี้ที่ท่านพระเลขาท่านพูดเนี่ยหมายความว่า อย่างกรณีก็คือในระดับอุดมศึกษาหรือระดับสถาบันการศึกษาระดับประถมหรือมัธยมทางทางหน่วยงานนี้ของกองการวิปัสสนาธุระแห่งประเทศไทยเนี่ยก็จะมีทางพระไปไปเผยแผ่
ถูกต้องถูกต้องแล้ว
ทั่วประเทศเลยใช่ไหมฮะทีนี้ก็จะเป็นพระแต่ละวัดหรือเปล่าฮะ
ทีนี้ในในพระแต่ละวัดเนี่ย ตามตามแผนงานของตามนโยบายของกองการวิปัสสนาธุระเนี่ย
ครับ
โดยเฉพาะพระวิปัสสนาจารย์เนี่ย
ครับ
คณะกรรมการบริหารของพวกเราเนี่ยได้มีได้มีความเห็นและมีมติร่วมกันทำปฏิทินออกมา
ครับ
ทำปฏิทินประจำปีออกมา
ครับครับ
เอ่อ เอ่อเพื่อเพื่อจัดอบรม
ครับ
เพื่อจัดอบรมวิปัสสนากรรมฐานแก่พระภิกษุสงฆ์
ครับครับเชิญต่อครับ
แล้วก็คฤหัสถ์
ครับ
พระภิกษุสงฆ์เนี่ยต้องการฝึกมาอบรมให้ท่านเป็นพระวิปัสสนาจารย์
ครับ
แล้วก็ต้องการฝึกอบรมคฤหัสถ์ ให้เป็นผู้ช่วยพระวิปัสสนาจารย์
ครับ
คฤหัสถ์จิตอาสาด้วย
อืม
นะฮะ อันนี้มันเป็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 นปฏิทินเป็นเป้าหมายที่เราต้องการกำลังดำเนินการอยู่ และก็นอกจากนี้
ครับ
ก็ยังมีคอร์สสำหรับสามเดือน อบรมเข้มสามเดือน
อันนี้สำหรับพระหรือว่า
สำหรับพระสำหรับพระ
คฤหัสถ์ พระอย่างเดียวใช่ไหม
ทั้งทั้งพระทั้งคฤหัสถ์
พระและคฤหัสถ์
ทั้งพระคฤหัสถ์อบรมแบบสามเดือนก็มีอบรมแบบเดือนเดียวก็มี
ครับ ครับ
อบรมแบบ บวรก็มี
อืม
โครงการบวรเนี่ยโดยเฉพาะ
คือบ้านวัดโรงเรียน
บ้านวัดโรงเรียน
โอเคครับเชิญครับ
บ้านวัดโรงเรียนขออธิบายนิดหนึ่ง
เชิญครับท่าน
หมายความว่า คือโครงการนี้เคยทำมาแล้วได้ผลมาก
ครับ
ได้ผลได้ได้ประโยชน์มากทีเดียวต่อ
ครับ
คือคือสำนักพระสงฆ์แต่ละสำนักแต่ละสำนักเนี่ย จะไปรวมตัวกัน ตำบลใดตำบลหนึ่ง
ครับ
ถือธุดงค์ห้าข้อ แล้วไป ธุดงค์จากวัดจากสำนักของตัวเองไปที่โรงเรียน
ครับ
ไปบิณฑบาตมาเลี้ยงนักเรียนบิณฑบาตมาเลี้ยงครู
ครับ อ
พาคืรูพานักเรียนสวดมนต์
ม
พาครูนะ
ทำวัดเช้าวัดเย็น
ธรรมเช้าธรรมเย็นอบรมสั่งสอนตั้งแต่กราบ
ครับ
กราบเบญจางคประดิษฐ์แบบผู้หญิงก็มีการสอน
ครับ
เบญจางคประดิษฐ์แบบผู้ชายก็มีการสอนนอกจากนั้น
ครับ
ปลูกต้นไม้
อืม
พาครูพานักเรียนปลูกต้นไม้พาชาวบ้านปลูกต้นไม้
ครับ
แล้วก็พาพระเณรและญาติโยมที่มาร่วมกันซ่อมโรงเรียน
ครับ
ช่วยเหลือโรงเรียนล้างห้องน้ำโรงเรียน
อืม
แต่ละโรงเรียนในเขตตำบลนั้นพร้อมๆกันทั่วประเทศ
อืมฟังดู
คือพระพระวิปัสสนาจารย์แต่ละองค์เนี่ยจะทำหน้าที่อย่างเงี้ยพร้อมๆกันทั่วประเทศพร้อมกัน
ดังนั้นในการอบรมแต่ละครั้งนี้พระทั้งจำนวนสักกี่รูปครับพระคุณเจ้า
มันก็กำหนดไม่ได้แต่ตายตัวตาย
กำหนดไม่ได้แล้วแต่ความร่วมมือกัน
แล้วแต่เราจะร่วมมือกัน
อ๋อในในแต่ละแต่ละงานที่เข้าไปดูแล
ธุดงค์ธุดงค์บวรเนี่ยธุดงค์ห้าข้อ
ประกอบด้วยครับธุดงค์ห้าข้อ
บิณฑบาตเป็นวัด
บิณฑบาตครับ
ฉันมื้อเดียวเป็นวัด
ครับ
ฉันในบาตรเป็นวัด
ครับ
ฉันหน้าอาสนะเดียวเป็นวัด
ครับ
อยู่ใต้ต้นไม้เป็นวัด
อยู่ใต้ต้นครับ
ถือจีวรสามผืนเป็นวัด ถือผ้าไตรชุดเดียวเนี่ยเป็นวัด
อื
เนี่ยธุดงค์ธุดงค์เนี่ยในที่เนี้ย
ม
ไม่ได้หมายว่าเดินธุดงค์นะ ถือธุดงค์ห้าข้อแล้วไปทำงานเผยแผ่พระพุทธศาสนา
ก็ถือว่าเป็นเสมือนธุดงค์เหมือนกัน
อ่าธุดงค์ธุดงค์เป็นอย่างนั้นจริง
อืมไม่ใช่ไปเดินตามป่าไม่ใช่คำว่าธุดงค์ก็คือไปช่วยเหลือ
ๆอ่าไม่ใช่ไม่ใช่ ถือธุดงค์ไปช่วยเหลือ
ส่งเสริมหรือเผยแพร่ศาสนา
คือทำตนให้เป็นผู้มักน้อยสันโดษแล้วก็ สร้างภูมิ
ครับ
ให้พระสงฆ์ที่มีความแข็งแกร่ง
อืม ครับ
มีความเสียสละสูง
ครับ
มีความอดทนสูง
ครับ
มีประโยชน์เกื้อกูลต่อมวลชนสูง
โอ้ ครับ
ผลประโยชน์ที่จะได้ก็คือว่าเราจะรักษาฐานความเป็นชาวพุทธเอาไว้ได้
ครับ
ไปให้กำลังใจชาวพุทธแต่ละโรงเรียน
ครับ
สมานความสามัคคีกันระหว่างหมู่บ้านและครูและวัดร่วมกัน
อืมครับ
อันนี้ได้ประโยชน์มาก
อ่ะ อ๋อ
ทำมาแล้ว
ครับท่าน
เพราะว่ามาเพิ่มเติมหน่อยหนึ่งว่า
ก็ต้อง ครับ
เรื่องธุดงค์บวรเนี่ยนอกจากพระจะไปทำงานแล้วเนี่ย
ครับ
มีหน่วยแพทย์ไปทำงานได้ด้วย
อืม
มี พวกอาสาตัดผมฟรีไปด้วยทอดผ้าป่าหนังสือให้โรงเรียนด้วยประมาณอย่างนั้นนะฮะไปประมาณอย่างเงี้ยแต่ละโรงเรียนทำแบบนี้
ครับ
แล้ว เราจะสามารถ ยืดพื้นที่ไว้ได้รักษาพื้นที่ไว้ได้ไม่ต้องกังวลว่าศาสนาอื่นเขาจะมาเบียดเบียนเรา
อืม
ถ้าทำอย่างนี้นะ
ครับ
ถ้าไม่ทำมันมีปัญหาแน่ เราไม่ต้องสู้กับใครเราทำหน้าที่ของเราแบบนี้
ครับอ่ะย้อนกลับมาถามท่านดร.รักสยามดีกว่า
ครับ
อืม
ในฐานะเป็นกรรมการบริหารท่านครับในเรื่องของกองการวิปัสสนาธุระแห่งประเทศไทยเนี่ยท่านดรครับเรามียุทธศาสตร์ยังไงในเรื่องแผนยุทธศาสตร์นะครับ
ครับเดี๋ยวก่อนจะไปถึงตรงยุทธศาสตร์นะอาจารย์นะครับ
ครับมีอะไรเสริมเชิญครับ
อธิบายนิดหนึ่งนะครับ
ครับ
กองการวิปัสสนาธุระแห่งประเทศไทยนะ เริ่มต้นมีสำนักงานกลางตั้งอยู่ที่คณะห้าวัดมหาธาตุ
อืมจุดเริ่มต้นเลย
ยุวราชรังสฤษดิ์ ใช่ครับ
ครับ
เรื่อยมาเรื่อยมาจนกระทั่ง มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยได้ย้ายจากวัดมหาธาตุไปอยู่ที่อยุธยาที่วังน้อย
ครับ
ซึ่งคุณหญิงสมปองนายแพทย์รัศมีวณิสรได้ถวายที่ดินไว้ร้อยไร่สร้างมหาจุฬา
อืม
นะครับเมื่อมหาจุฬาย้ายจากวัดมหาธาตุ
ที่เป็นมจรนะ
ถูกต้องครับมจรนั่นครับไปอยู่ที่วังน้อย
ครับผม ครับ
นะครับกองการวิปัสสนาธุระนะซึ่งเป็นหน่วยงานหนึ่งซึ่งให้บริการด้านวิปัสสนากรรมฐาน
ครับ
นะครับก็ได้ยกฐานะขึ้นมาเป็นสถาบันวิปัสสนาธุระมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนี่คือ
อืม
ในทางราชการเลยนะครับ
แล้วมีงบไหม
มีงบประมาณสนับสนุนนะครับแล้วก็
ปีเยอะไหมฮะ
อันนี้
อันนี้ยังถามก่อนไม่ไม่ทราบอ่าโอเคเชิญต่อ
ไม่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 ทราบครับแต่ว่ามีผู้บังคับบัญชานั่นก็คือมีผู้อำนวยการสถาบันวิปัสสนาธุระ คือผู้อำนวยการสถาบันนี้ก็เทียบเท่าคณบดี
อืม
นะครับปัจจุบันนี้ก็คือพระเดชพระคุณพระธรรมวชิรมุนีวิ เป็นผู้อำนวยการอำนวยการสถาบัน
ครับ
อธิบายนิดหนึ่งพระเดชพระคุณพระธรรมวชิรมุนีวิเจ้าคุณบุญชิตญาณสังวโรเนี่ยนะครับ
ครับ
ท่าน ใส่หมวกสองใบ ใบหนึ่งก็คือเป็นเจ้าหน้าที่ของมหาจุฬาและเป็นผู้อำนวยการสถาบันวิปัสสนาธุระสังกัดมจร
ครับ ครับ
อีกใบหนึ่งท่านเป็นพระอาจารย์ใหญ่ฝ่ายวิปัสสนาธุระแห่งประเทศไทยซึ่ง ดูแลกองการวิปัสสนาธุระพูดง่ายๆกองการวิปัสสนาธุระเนี่ยเป็นองค์กรที่ไม่ใช่ส่วนราชการแต่เป็นองค์กรที่อยู่วัดมหาธาตุเพราะฉะนั้นขณะนี้นะครับจะว่าได้ว่าการบริหารงานของกองการวิปัสสนาธุระก็คือท่านเจ้าคุณพระธรรมวชิรมุนีนั่นแหละเป็นผู้บริหาร
ครับ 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 ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นการเผยแผ่วิปัสสนากรรมฐานจะไปคู่กัน มหาจุฬามี สถาบันวิปัสสนาธุระดำเนินงานในฐานะราชการส่วนกองการวิปัสสนาธุระโดยเฉพาะเลขาก็จะเป็นผู้เชื่อมประสานพระวิปัสสนาจารย์เสริมเข้าไป จะสังเกตว่าพระอาจารย์ที่สอนวิปัสสนาให้นิสิตมจรเนี่ยจะเป็นพระอาจารย์ที่มาจาก สายของกองการวิปัสสนาธุระทั้งสิ้น
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น
อืม
กล่าวได้ว่าสถาบันวิปัสสนาธุระมจรกับกองการวิปัสสนาธุระก็อันเดียวกันนั่นแหละครับ
มันหน่วยงานเดียวกัน
หน่วยงานเดียวกันแต่ว่าส่วนของพระวิปัสสนาจารย์
โอเค แยกพนักงานไป
อันนี้ไม่ใช่เจ้าพนักงานส่วนของหลวงพ่อเนี่ยนะครับแต่ส่วนของมหาจุฬาอันนั้นเป็นเจ้าพนักงาน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น กองการวิปัสสนาธุระนะครับจึงมียุทธศาสตร์ในการทำงานด้วยกันทั้งหมดเนี่ยสี่ด้านอาจารย์
อ่าเชิญครับด้านที่หนึ่ง
ด้านที่หนึ่งก็คือการเผยแผ่พระพุทธศาสนาด้วยวิปัสสนากรรมฐาน
ครับ
ใช้วิปัสสนากรรมฐานเผยแผ่พระพุทธศาสนานะครับ
ครับ
ยุทธศาสตร์ที่สองก็คือพัฒนาศักยภาพพระวิปัสสนาจารย์ที่มีอยู่
ครับ
นะทั้งด้านความรู้ทั้งด้านเทคโนโลยีอะไรทั้งหลายทั้งปวง
ครับ
ยุทธศาสตร์ที่สามคือต้องการเชื่อมโยงทุกภาคส่วนของงานวิปัสสนาธุระเข้าด้วยกันอาจจะใช้ระบบ
ครับ
เอ ไอ หรืออาจจะใช้ระบบอะไรก็ว่ากันไปคือให้เชื่อมให้เชื่อมกันให้ได้
ครับ ครับ
ส่วนยุทธศาสตร์ที่สี่นะครับเนื่องจากงานนี้เป็นงานใหญ่กองการวิปัสสนาธุระก็จะจัดหาทุนและทรัพยากรสนับสนุนงานของการเผยแผ่พระพุทธศาสนาด้วยวิปัสสนากรรมฐานอาจารย์ครับ
อืม แล้วในแนวทางในการขับเคลื่อนทั้งสี่ยุทธศาสตร์เนี่ยนะครับที่จะให้มันสำเร็จผลเนี่ยในฐานะที่ท่านเป็นกรรมการบริหารเนี่ยมันมีแนวทางขับเคลื่อนอย่างไร
ครับ
ในการที่จะผลักดันเรื่องนี้ประสบความสำเร็จก่อน
แนวทาง ครับผมคืออย่างนี้นะครับอาจารย์
ครับ
ในทางของมหาจุฬาทางกองการวิปัสสนาธุระก็สนับสนุนในส่วนที่เรามีอำนาจ
ครับ ครับ
นะครับในปัจจุบันนี้สำนักงานเลขาธิการกองการวิปัสสนาธุระซึ่งหลวงพ่อเป็นเลขาอยู่
ครับ
ก็ตั้งอยู่ที่อาคารวิปัสสนาธุระมจรวังน้อยตั้งอยู่ที่นั่นเลย
ครับ ครับ
สนองงานเสริมงานบางส่วนให้กับท่านผู้อำนวยการและก็พระอาจารย์ใหญ่คือท่านเจ้าคุณพระธรรมวชิรมุนีเพราะฉะนั้นงานตัวนี้จะไปคู่กันนะครับ
ครับ ครับ
จะสำเร็จไม่สำเร็จก็คือ จะต้องไปคู่กันกับสถาบันวิปัสสนากรรมฐานของมหาจุฬาด้วย
อืม
นะครับซึ่งขณะนี้การเผยแผ่นะครับมหาจุฬาก็จะมีการ เผยแผ่พระพุทธศาสนาด้วยวิปัสสนากรรมฐานไปยังวิทยาเขตต่างๆจะมีพระวิปัสสนาจารย์ประจำวิทยาเขตและห้องเรียนต่างๆเกือบสี่สิบ สถานที่นะครับสี่สิบแห่งในประเทศไทย
ครับ
โดยมีพระพระสงฆ์วิปัสสนาธุระพระวิปัสสนาจารย์นี่แหละไปประจำและไปช่วยสอนนะครับ
ครับ
และขณะเดียวกันทางหลวงพ่อนะครับทางโดยเฉพาะผู้อำนวยการใหญ่พระธรรมญาบดีวัดมหาธาตุท่านก็มีบารมีนะครับในการชักชวนญาติโยมหาญาติโยมที่มีศรัทธามาช่วยงานนี้ด้วย
อืม ครับ
นะครับมาช่วยในงานเรื่องของการวิปัสสนากรรมฐานเนี่ยนะครับ
ครับ
ผู้ที่ให้ความอุปถัมภ์ในรูปแบบของ เอ็น จี โอ อันดับสูงสุดคืออันดับต้นๆของกองการวิปัสสนาธุระคือคุณหญิงสมปองนายแพทย์รัศมีวรรณิศร
ครับ
ซึ่งเป็นลูกศิษย์ใกล้ชิดเจ้าพระคุณสมเด็จพุทธาจารย์อาจอาสภะเถระมาก่อน
ครับ
คุณหญิงนะครับ
ครับ
นอกจากถวายที่ดินหนึ่งร้อยไร่สร้างมหาจุฬา
ครับ
นะครับสร้างมหาจุฬาหนึ่งร้อยไร่นะครับ
ครับ
อันนั้นถวายเลยนะครับ
ครับ
เป็นที่ตั้งของมหาจุฬาแล้วยังสร้างอาคารวิปัสสนากรรมฐานอาคารวิปัสสนาธุระสมเด็จพุทธาจารย์สิ้นเงินไปเจ็ดสิบล้านบาท
อื
แล้วยังถวายถวายถวายทุกอย่างนะครับเท่าที่ท่านจะทำได้คุณหญิงสมปองนายแพทย์รัศมีวรรณิศรปัจจุบันนี้ก็ยังถวายอยู่อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการส่งเสริมนะครับส่งเสริมการพัฒนาศักยภาพเช่นการจัดอบรมพระวิปัสสนาจารย์นะครับการถวายทุนนะครับการถวายเรื่องการสื่อสาร
ม ครับ ครับ
นะครับอันนี้คือเป็นด้านหลักนอกจากนั้นก็จะมีจากประชาชนทั่วๆไปด้วยในการบริจาคเข้ามานะครับครับผม
ครับ อ่ะกลับมาถามพระคุณเจ้าอีกทีนะฮะจะเรียนสอบถามพระคุณเจ้าในกรณีการเปิดคอร์สอบรมในแต่ละครั้งถูกไหมฮะอาสมมติอย่างในกรณีของพระสงฆ์ที่เข้าร่วมอบรมนี่เรามีมีการแบ่ง มีการพิจารณาผู้ที่เข้าอบรมอย่างไรบ้างครับ
เอ่อมีมีระบบอยู่อย่างนี้
ครับ
ถ้าเป็นพระภิกษุเนี่ยก็ จะรับตั้งแต่พรรษาห้าขึ้นไป
อ๋อต้องห้าพรรษาห้าไป
พรรษาห้าขึ้นไป
เพราะเหตุผลนะครับ
ก็ สำหรับฆราวาสก็รับ นี่แหละระดับทั่วๆไปนี่แหละสำหรับฆราวาสเนี่ย
อืม
ทีนี้ เอ่อที่ พระภิกษุเนี่ยเมื่อผ่านการอบรมอยู่แล้วมาแล้วเนี่ยก็ ก็ยังอาจจะยังไม่เป็นพระวิปัสสนาจารย์ต้องปฏิบัติไปเรื่อยๆก่อน
เกี่ยวกับเรื่องจิตยังไม่นิ่งหรือเปล่าเกี่ยวไหมฮะ
เอ่อ
พระคุณเจ้า
เอาก็มีส่วนหลายอย่างเรื่องจิตนิ่งหรือไม่นิ่งนี่ก่อนนะ
ครับ ครับ
ทีนี้ว่า ผู้ที่จะเป็นพระวิปัสสนาจารย์นั้นน่ะจะต้องผ่านการฝึกอบรมอย่างเต็มที่
ครับ
ผ่านการสอบสอบ ผ่านการสอบอารมณ์
อืม
อืมสามารถแล้วก็สามารถผ่านการอบรมวิชาครูมาเรียบร้อยแล้วจึงจะเป็นพระวิปัสสนาจารย์
ครับ
อ่าแล้วก็สำหรับญาติโยมนั้นน่ะที่ต้องเอาญาติโยมมาด้วยก็เพราะเหตุว่าพระไปได้ไม่ได้ทุกที่
ครับ
สำหรับคฤหัสถ์จะไปได้ทุกที่
ครับ
แม้แต่ในเรือนจำ
ครับ
ตาม ที่ต่างๆที่ไม่เป็นอโคจรที่เป็นสำหรับพระสงฆ์เนี่ยญาติโยมก็จะเข้าไปเผยแผ่ศาสนาได้
อ่า ครับ
และต้องการให้โยมญาติโยมผู้เป็นอุบาสกอุบาสิกานี่แหละมาเป็นผู้ช่วยพระวิปัสสนาจารย์ด้วย
อืม
และข้อสำคัญอีกหนึ่งในปัจจุบันนี้ กองการวิปัสสนาธุระเนี่ยเผยแผ่ไปได้ หลายหลายหลายประเทศแล้วทั่วโลกเนี่ยยกตัวอย่างเช่นรัสเซีย
ครับ
ท่านศาสตราจารย์ชาตรีตอนนี้ก็สอนอยู่ที่รัสเซีย
ครับ
อยู่ที่อังกฤษก็มีพระมหาภาสกร
ครับ
อยู่วัดพุทธประทีปอยู่อเมริกาอย่างนี้เป็นต้น
ครับ
อยู่อินเดีย ก็อีกสายหนึ่ง เนี่ยพวกเราก็ต้องการที่จะอบรมพระภิกษุที่มีความรู้ที่มีความสามารถ
ครับ
คฤหัสถ์ที่มีความรู้ที่มีความสามารถพูดภาษาจีนได้
ครับ
พูดภาษาอังกฤษได้ภาษารัสเซียได้ภาษาอินเดียได้
ครับ เกือบจะทั่วโลกเลยนะต้องครับ
ต้องการจะ เขาเรียกว่าเผยแผ่วิปัสสนาไปยังทั่วโลกเพราะว่าตอนนี้
เผยแผ่ ครับ
วิปัสสนากรรมฐานเป็นที่ยอมรับของชาวโลกเป็นที่พึ่งของชาวโลกได้
ครับ ครับ
เจริญพร
ครับก็ต้องถือว่าเป็นการขับเคลื่อนที่ในเรื่องของวิปัสสนาทางด้านศาสนาถือว่า ในมุมมองผมถือว่าโอเคนะครับท่านเดี๋ยวเรากลับมาคุยในช่วงที่สองในเรื่องของกิจกรรมนะครับของ กองการวิปัสสนาธุระแห่งประเทศไทยเราพักเพียงสักครู่แล้วมาตามช่วงที่สองครับ